ห้อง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 เจอเด็กเหรอ ให้เอามาไว้เนี่ย เดี๋ยวห้องเอาไป เลี้ยงเป็นเพื่อนแล้วกันนะ ห้องห้อง โอเค เดี๋ยวห้องต้องไปหาซื้อของให้ น้องคนนี้แล้วไปที่คลินิกไง เดี๋ยวห้องรดน้ำต้นไม้กันนะ เราเลี้ยงเด็กไม่เป็นด้วย โหน่ารักจัง อ้าว รดน้ำแตงโมห้องห้อง รดน้ำต่อไปก็ไปหาซื้อของให้เด็กดีกว่าห้อง ห้องห้อง เดี๋ยวมานะ สวัสดีครับพี่สัตว์ มาไงจ๊ะน้องหมา หนูอยากหาซื้อขวดนม นม แล้วก็จุกนมครับ อ่ะนี่เลยจ้า น้องหมา เดี๋ยวให้ใส่ถุงไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวห้องเอาใส่ถุงก่อน ดีกว่า อ้องอ้อง ห้อง ถุงอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ไงถุงสีม่วง ถุงพี่สัตว์ ใส่เลยครับคุณนะพี่สัตว์ไปกันล่ะ เฮ้ยมีวิตามินซื้อไปด้วยดีกว่า ให้ก่อนนะครับ ให้ก่อนนะ เอ๊ะ สวัสดีจ้าห้องห้อง มาห้องซื้อของมาให้เรานะ กินเลยห้อง ห้องห้อง นี่แต่วิตามินนี่ขวดนม จุกนมนะ ห้องเลี้ยงเด็กเป็นๆด้วยสิ ชงนมก่อน แหนม กาแฟ เอ๋ง เด็กที่อยู่กับบ้านคนรวย นี่ลูกรักมาเดี๋ยวแม่พาไป นี่ห้องครัวนะ ไปเลยชั้นหนึ่ง มีโทรศัพท์เป็นของขวัญให้ลูกด้วย แต่อย่าเพิ่งใช้นะจ๊ะ มา นั่งนี่กันเลย มีอาหารอะไรไหมเนี่ย ว่ามีไก่ เดี๋ยว แม่ทำไก่กัน ให้หุ่นยนต์มาทำเองเลย อ่ะ นี่จ้ะลูกตาไก่ งำ อร่อย แบบเราไปอาบน้ำกัน ชั้นสอง เราไปอาบน้ำกันจ้ะ โอเค วางโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็แช่อ่างเลย อาบน้ำ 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 โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็บีบยาสีฟันด้วยจ้ะ แปรงฟัน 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 น่ารักจัง แปรงฟันเองได้แล้ว ใส่แว่น โอเค ไปกันเลย ไปกันเลยจ้ะ อุ๊ย ให้ ลูกรักของเรานอนก่อน นอนตรงนี้กันนะ อึ๊บ นอนนี่กันนะ คอฟฟี่ ง่วงแล้วสิ คอฟฟี่ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อแอนนานะ เห็นฉันตอนเด็กยัง ตอนนี้ นี่คือเจ้าพุดดี้ เป็นคนที่เลี้ยงฉันมาเอง นี่คือเพื่อนๆทั้งหลายของฉัน ของเล่นของน้องๆกันนะ ฉันหาตังค์ซื้อมาให้น้องๆเลย น่ารักไหม น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักเนาะ เอ๊ะน้องอาบน้ำก่อน เดี๋ยวฉันอาบน้ำให้น้องนะ ใส่สบู่เลย แปรงขน แปรงขน ให้น้องกินอาหารกันนะ ฮึบ กินอาหารกัน แอนิเมชันมันขึ้นให้หรือยังเนี่ย ทำไมแอนิเมชันไม่ขึ้น เออพี่บิดให้น้องกินอาหารกันนะ อิง งำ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 โอเค ใส่หมวกให้น้อง ใส่ผ้าพันคอ นี่คือที่เล่นของน้องนะ ฉันหาตังค์สร้างมาให้น้องเลย อืม ดึง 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 เอ็งเอ๊ะ ฉันรักมากเลย สวัสดีทุกคน ฉันคือโซเฟียเองนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก ฉันต้องแต่งหน้าก่อน ฉีดน้ำหอม ทาแป้ง โอเค เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อน ต้องทำอาหารไว้ให้แม่กินด้วย โอเค แม่ฉันเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กเลย โอเค วันนี้เราต้องกินปลานะ ฉันจะทำปลาให้แม่กิน ปลาชีส จะได้อร่อย อยากกินเนี่ยสิ พูดเองก็อยากกินแล้ว เอาผักไปด้วย จะได้มีประโยชน์ มีทั้งไขมัน ทั้งโปรตีน แล้วก็เกลือแร่เลยนะ มา ทอดปลาก่อน ฉันทอดปลาก่อนนะ โอเค ปลาแซลมอน อืม อยากกินจัง ฉันแกะแป้งออกแล้วนะ เออ ฉันแกะก้างออกแล้วนะ ทุกคน โอเค ทำก่อน เอาปลาวางเลย ต่อไปฉันก็จะเอาชีสมาโปะ โปะ เอาผักด้วย อุ๊ย ผักไหนโปะไม่ได้ เอาใส่จานดีกว่า เออ ฉันกินผักด้วยดีกว่า กินก่อนละกัน ยำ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  โอเค อาชิโปะ เดี๋ยวฉันไปเรียกแม่ แม่ค่ะ แม่ เดี๋ยวเอาแม่ออกมากันนะ ค่ะ เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง แม่มาแล้วจ้า ลูกรัก เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกนะ โอเค อืม อร่อยจัง อร่อยจังเลย งำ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  อร่อยจังเลยค่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะคะแม่ จ้ะ ขอให้โชคดีนะ ฮึบ อึ๊บ บ๊ายบาย เดี๋ยวหนู กลับมานะ อืม คนตอนนี้ฉันก็จะออกไป ข้างนอกนะ ไปซื้อไอติมดีกว่า เห็นมีไอติมชอบมาเปิด แถวบ้านฉัน อืม อร่อย เป็นรสไอติมเลยนะ รสไอติม รสสตรอเบอรี่งำ ขอบคุณนะคะ ฉันจ่ายไปแล้ว จ่ายแล้ว จ่ายตังค์ไปแล้ว ฉันจ่ายไว้ ทำโค้ดกินฟรี สิบห้าอัน อันนี้ก็ฟรีนะ หยิบฟรีเลย เอาแล้วออกมาก่อน โอเค ฉันขับรถไปก่อนนะ ฉันไปจะ ฉันจะไป ร้านเสื้อผ้าที่ฉันชอบที่สุดนะ ฮึบ อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วจ้า ร้านเสื้อผ้าโปรดฉัน มีอะไรมาใหม่ไหมเนี่ย วิ่ง มีเสื้อ นุ่มๆมาใหม่ เป็นเสื้อแขนยาวเลยนะ ก็มีอะไรอีก เอาหูใส่เลย ฉันได้ฟรีอีกแล้วนะ ดิฉันมาบ่อย เขาก็เลยให้ฟรี เพราะฉะนั้น อ่ะ แต่วันนี้ขอจ่ายตังค์ก่อน อืม ไม่อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันจะไปซื้อ โดนัทนะ ไปซื้อโดนัทดีกว่า งั้นโดนัทฉันก็ได้กินฟรีนะ ให้ฉันขอซื้อโดนัทหน่อยค่ะ ฉันก็สักขอซื้อโดนัทหน่อยค่ะ ฮะ ว้าย ฮะ ทำไมเธอผมหลังเหมือนฉันเลยเก็บตาเหมือนฉัน เหมือนกัน ทำไมอ่ะ เธออยู่ไหนเหรอ ฉัน อยู่กับน้องหมา อยู่กับธรรมชาติฉันฉันอยู่บ้านคนรวยเราเป็นพี่น้องกันแน่เลย พี่น้องที่โดน ทอดทิ้งไป เกิดเหตุการณ์อะไรกันนะ เดี๋ยวฉันพาเธอไปดูสวนนะ โอเคไปไปกันเธอขี่รถเป็นไหม รถอะไรอ่ะฉันไม่รู้จักคำว่ารถ ก็รถยานพาหนะไงนี่ว้าวสวยจัง ฉันขับให้เฮ้ยฉันกลัว ว้าแต่มันสวยมากแต่ฉันกลัว ไปไปกันไม่ต้องกลัว ไปกันเถอะ ถึงแล้วเธอ นี่คือ ของที่ที่ฉันอยู่นะ ว้าวสวยจัง มีธรรมชาติเต็มเลย นี่คือที่นอนฉันที่นั่งเล่นฉัน ว้า นี่คือน้ำพุ ส่วนนี้คือเหล่าสัตว์ของฉัน ฉัน ว้าว น่ารักจัง นี่คือที่ที่ฉันอยู่นั่นแหละ น่ารักไหมจ๊ะ น่ารักมาก เอ้ย ตัวฉันหาย เอ้ยสวัสดีจ้ะกรุกรุ เจ้ารุนะจ๊ะ เมียว เมียว อันนี้เจ้าเอิม ฉัน ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอยู่กันมาหลายปีเธอช่วยตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะเอาเป็นชื่อ ชื่อว่า เดซี่แล้วกันนะ เดซี่เมียวเมียวเมียว เมียว เดซี่อยากอาบน้ำแล้วจ้า มาเดซี่มาเดี๋ยว ฉันอุ้ม เด็กดี เมียวเมียวเหมือนเดซี่จะชอบเธอ นะ เหรอโซเฟีย อืม สงสัยฉันคงเรียกเธอว่า พี่แอนนาส่วนฉันเรียกเธอว่าน้องโซเฟียนะน้องโซเฟีย ใส่เดซี่จะชอบน้องนะเดี๋ยวน้องอาบน้ำให้น้อง เดซี่หน่อย แปรงขนกันนะ อ่านี่ของเล่นของเดซี่เดี๋ยวเราอาหารแมวให้เดซี่กินนะ เดซี่ชอบอาหารแมวมาก ต่อไป เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูสนามเด็กเล่นนะ เหรอ นี่คือสนามเด็กเล่นของน้องหมาน้องแมวพวกสัตว์เลี้ยงของฉัน หรือคนในครอบครัวของฉันที่เลี้ยงฉันมา ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่แมวหรือหมาเนี่ยที่รักเอ็งเอ็ง นี่เหรอ น่ารักมากเลย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไป ดูบ้านฉันนะ แต่ว่า ไป ให้ฉันไปอยู่บ้านเธอฉันจะพาเธอไปอยู่บ้านเธอฉันนะ ให้ฉันไปอยู่บ้านเธอ เราสัตว์ไปด้วยได้ไหมฉันคิดถึงสัตว์ อะได้เดี๋ยวฉันทำห้องให้ ห้องนอนฉันมีที่ว่างพอดี แล้วฉันนอนไหนล่ะ ห้องนอนห้องนอนฉันไงมีสองเตียง นะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ขนสัตว์ไปแล้วกัน เอ๊ะ มินนี่ เออเราไม่เอาขนเดี๋ยวฉันพา เธอไปนะไป ไปกัน ไปกันเถอะ ไปกันเลย ไปกันเลย นี่คือบ้านฉันนะเป็นบ้านหรูหราเลย เป็นบ้านฉันนะหรูหราหมาเห่ามาก เออฉันไม่อยากชมบ้านตัวเองอ่ะ เอ้ย กดผิด แม่เดี๋ยวฉันจะพาเธอชมบ้านฉันนะ ไปกัน นี่คือแม่ของฉันเอง แม่ขา หนูพาพี่สาวมาค่ะเป็นพี่สาวฝาแฝดของ หนูค่ะ มาอยู่บ้านนี้ได้ไหมหนูเจอพี่เขาอะค่ะ พอดีว่า นึกว่าพี่เขาอะ เป็นฝาแฝดของหนูได้จ้ะ แม่จ้าดีใจจังมาหนูชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หนู ชื่ออะไรเหรอ ป้าอยากรู้หนูชื่อว่าแอนนาค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไปไปดูห้องกัน ไปกัน ฮะเดี๋ยวฉันจะจับเป็นห้องน้องหมาน้องเมียนะ ไป ฉันจะเสร็จแล้วจ้า ว้าวฉันชอบมากเลย ขอบคุณนะจ้าน้องรัก ขอบคุณมากเลยนะน้องรักโซเฟีย ไม่เป็นไรจ้ะพี่แอนนา